ไปตามจับกุมตัวได้แล้วนะครับสำหรับคนร้ายที่อ้างตัวว่าเป็นฝ่ายปกครองแล้วก็บุกเข้าไปทำร้ายชาวบ้านแล้วก็ปล้นเงินไปอีกหลายพันบาทนะครับ จากกรณีที่มีกลุ่มชายฉกรรจ์อ้างว่าเป็นฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงเข้าไปบ้านชาวบ้านเขานอกจากนั้นยังไปทำร้ายร่างกายเขาด้วยแล้วก็ปล้นเงินไป แปดพัน บาทหลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บางละมุงชลบุรีครับไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนที่ไหนเป็นจังหวัดการท่องเที่ยวเป็นจังหวัดใหญ่ของประเทศไทยล่าสุดตำรวจบางละมุงก็ออกหมายจับคนที่ไปก่อเหตุสามคนคือนายรุ่งโรจน์และนายปิยะสงวนนามสกุลอีกแล้วนะครับแจ้งข้อกล่าวหาคือปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธติดตัวไปด้วยใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้การจับกลุ่มนั้นพ้นไปและได้นำตัวทั้งสองฝากขังต่อศาลจังหวัดพัทยานอกจากนั้นยังไม่หมดครับไม่ได้มีแค่สามคนที่โดนหมายจับยังมีอีกหนึ่งคนที่เป็นเยาวชนหลังจากนี้ทางตำรวจก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนำตัวเยาวชนคนนี้มาดำเนินคดีต่อไปนอกจากนั้นท่านร้อยตำรวจเอกณัฐจักรหล่อโชติอนันต์รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางละมุงเจ้าของคดีก็ยังจะต้องรวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดพัทยาเพิ่มเติมอีกสามคนที่ร่วมกระทำความผิดนี้ซึ่งอยู่ระหว่างในการติดตามจับตัวกลับมาดำเนินคดีนะครับ